ครับสวัสดีครับผมพี่นัทนะครับจากเพจ RC วัน and ทู นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมารีวิวโดรนบังคับติดกล้องนะครับรหัสของเขาก็คือตัว D แปดสอง wi-FI นะครับเป็นโดรน pocket ขนาดพกพานะครับและเรื่องของ packing ครับนี่นี่เวลาเขาจำหน่ายเขาจะมาพร้อมกล่องให้แบบนี้นะครับจะมีกล่องใส่ให้เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่ต้องซื้อแยกเขามีแถมให้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ ปั๊บเริ่มแรกนะครับเปิดขึ้นมาจะเจอนี่นะครับ แบตเตอรี่นะครับ สองตัวโดรนนะครับโดรนรุ่นนี้นะครับแจ้งก่อนนี่นี่นี่เป็นโดรนพับนะครับเขาขนาดเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะครับนี่พับมาก็ประมาณสักฝ่ามือผมยาวๆอยู่ที่มาสักจากหัวถึงหางทวัดอย่างนี้นะครับน่าอยู่ที่ประมาณสิบห้าสิบหกเซนนะครับโอเครีโมทมาเป็น สองจุดสี่ นะครับแล้วก็มีตัวนี่นะครับเอาไว้สำหรับเกี่ยวโทรศัพท์นะครับมองเป็นมอนิเตอร์ได้นะครับ ทีเด็ดรุ่นนี้ผมแจ้งก่อนนะครับจะอยู่ที่ส่วนของแอปพลิเคชันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ทำท่านี้ถ่ายรูปทำท่านี้ถ่ายวิดีโอนะครับผมมีแอบลองมาแล้วแล้วก็ฟังก์ชันเรื่องของ วี อาร์ Mode นะครับแล้วก็เรื่องของพวก Headless Return to Home แล้วก็เรื่องของความนิ่งผมลองทดสอบแล้วกล้องก็ใช้ได้ความนิ่งก็โอเคเลยนะครับ มาดูวิธีการบินนะครับเริ่มแรกนะครับแบตเตอรี่นะครับจะเป็นสายชาร์จ ยู เอส บี นะครับให้เราทำการชาร์จแบตเตอรี่ที่เรียบร้อยก่อนสายเขาจะอยู่เข้าตรงนี้นะครับ เสียบจนไฟแดงตรงนี้นะครับเปลี่ยนสถานะเป็นดับนะครับผมชาร์จมาเต็มแล้วล่ะนะครับจากนั้นเสียบแบตเตอรี่อย่างนี้นะครับเสียบปุ๊บ วิธีกางนะครับอันนี้คือด้านด้านหน้าเขาด้านบนนะครับให้เรากางจากด้านบนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็กางด้านล่างถ้าอยู่ๆเราไปกางด้านล่างมันจะกางไม่ได้มันจะติดขาสกีตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับจากนั้น วางนะครับ เสร็จ เปิด on นะครับเปิด on ที่ตัวลำ เปิด on รีโมทนะครับ ดันขึ้นลงทีใบสัญญาณนะครับเห็นสังเกตไหมไฟจะหยุด นะครับจากนั้นไม่มีอะไรดันขึ้นพร้อม ไปเลย วิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับให้เราไปเชื่อมต่อเขาโดยวิธีการนี้นะครับเข้าไปที่ Wi-Fi เปิด on นะครับ จากนั้นนะครับรอสัญญาณนิดนึงนะครับรอเขาค้นหา Wi-Fi จะขึ้นมา Wi-Fi สี่ เค อันนี้คือตัวตัวโดรนนะครับเสร็จจาก โอเคใหม่ เห็นไหมครับอันนี้คือภาพเขาชัดไหมชัดไหม ชัดไหมนี่นี่สถานที่ผมเล่น โอเคเดี๋ยวผมบันทึกแล้วลองบินให้ดู ครับก่อนที่เราทำการบินนะครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อรีโมทแล้วก็กล้องมอนิเตอร์แล้วนะครับให้เรากด calibrate ตรงนี้หนึ่งทีนะครับสังเกตไฟจะกระพริบ อันนี้คือการเซตค่า gyro ทั้งหมดหกแกนของเขานะครับ มันจะทำให้เราบินนิ่งขึ้นนะครับโอเคถ้าพร้อมนะครับ ไป สังเกตลมมันจะแรงๆนิดนึงนะครับ อันนี้ผมผลักไปข้างหน้านะ มันจะไม่ค่อยไปนะครับ มันจะมีเรื่องของ speed นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ฟังเสียงนะครับ speed สอง speed สามนะครับ speed สามก็ยังแรงหน่อยนะครับ เนี่ยโดรนมาเล่นง่าย นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของมอนิเตอร์กันนิดนึง ชัดไหม ลมพัดไปเลยนะครับ พัดปลิวเลย ปัจจัยนะครับที่ทำให้โดรนนิ่งไม่นิ่งส่วนหนึ่งมาจากลมนะครับ อ่ามาเดี๋ยวลองลงลงแล้วมันก็ลงแล้วนะครับ มาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ เป็นปุ่ม Auto Take Off แล้วก็ Auto Landing หมายความว่าเป็นโหมดขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ One key หมายความว่ากดทีเดียวนะครับ กดตัวนี้ขึ้น กดตัวนี้ลงนะครับ โอเค ผมลองกดนะครับ ไปแล้วเห็นไหมครับ ไปแล้ว นะครับ ส่วน Landing นะครับ ก็ปุ่มนี้นะครับ ผมเร่งนิดนึง Landing เนี่ยลงแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะลอง test นะครับ แล้วก็คำสั่งต่างๆของรุ่นนี้นะครับ โอเค เริ่มที่ Start เมนูนะครับ อันนี้ผม connect โดรนไว้แล้วนะครับ นี่ลักษณะนี้ อันนี้คือความชัดกล้องเขานะครับ อ่าโอเคนะ มา เดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ ในคำสั่งต่างๆของของรุ่นนี้นะครับ จะมีคำสั่งตั้งแต่ปุ่มแรกอันนี้นะครับ อันนี้คือโหมดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ ระหว่างที่เราถ่ายเราสามารถที่จะกดถ่ายรูปได้เลยตึ๊บนี่ถ่ายรูปได้นะครับ ส่วนตัวนี้คืออัลบั้มเขานะครับ ไฟล์นะครับ มันจะถูกเก็บเข้าไปที่คลังอัลบั้ม อันนี้ที่ผมถ่ายไว้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้คือส่วนของวิดีโอนะครับ เดี๋ยวมันจะมีวิธีการทำ music ทำอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ให้ดูนะครับ โอเค มาดูในคำสั่งต่อไปนะครับ จะเป็นคำสั่งของปุ่มนี้ นะครับ อันนี้คำสั่งนี้ไม่ได้ใช้นะครับ มันจะเป็นกล้องบนกับกล้องล่าง รุ่นนี้มีแต่กล้องหน้านะครับ มีแต่กล้องบน กล้องล่างจะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งนี้ผ่านไปได้เลยนะครับ ต่อไป วี อาร์ นะครับ วี อาร์ เนี่ยใช้ในกับพวกกรณีที่เราต้องการจะบินแบบสไตล์ของ เอฟ พี วี นะครับ จะมีแว่นที่เราใส่หัวนะครับ ครอบไว้ แล้วเอาโทรศัพท์ใส่ แต่ผมใช้ iPad คงใช้ไม่ได้นะครับ อ่าคำสั่งนี้ นะครับ ก็คือคำสั่งที่ใช้ลักษณะของ hand มือคำสั่งนะครับ อันนี้ผมลองแล้วเอ่อไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ผมลองแล้วใช้มือสองนิ้วกำมือแบมือนะครับ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อย work นะครับ ผมลองทดสอบแล้ว พอได้แต่บางครั้งก็ไม่ติดนะครับ ถ้าไกลๆมากๆมันจะไม่ติดนะครับ มาดูในคำสั่งตัวต่อไปนะครับ เป็นคำสั่ง reverse นะครับนี่นะครับ ใช้ในกรณีนี้ภาพตีลังกานะครับ ถ้าเกิดภาพตีลังกาหรือเราไปเกาะโทรศัพท์แล้วปุ่มมันโดนนะครับเราก็ใช้โหมดคำสั่ง reverse นะครับ โอเค มาดูในคำสั่งนี้นะครับ ที่เป็นรูปอ่ากุญแจนะครับ เมื่อเรากดนะครับ จะมี stick รีโมทขึ้นมา อ๋อแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ connect ไว้มันเลยไม่ขึ้น ผม revert กลับไปก่อน กดแก้จาก วี อาร์ ออกมาก่อนนะครับ อ่ะกดปุ๊บ เห็นไหม จะมี stick คันเร่งนะครับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวานะครับ ในคำสั่งนี้ที่เปิดฟังก์ชันรีโมทมันมีคำสั่งที่ซ่อนอยู่ข้างในเพิ่มขึ้นมานะครับคำสั่งแรกนะครับ อันนี้ที่เป็นลูกศรหมายความว่าเวลาเราบินขึ้นไปแล้ว เราสามารถนี่กำหนดทิศทางการบิน สังเกตไหมครับโดรนจะบินตามกำหนดทิศทางที่เราที่เรากำหนดไว้นะครับ อันนี้ต้องฝึกนิดนึงนะครับคำสั่งนี้บินอย่างนี้บินอย่างนี้บินรูปสี่เหลี่ยมนะครับกำหนดจุดบินให้เขานะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับ โอเค มาดูในคำสั่งนี้ อ่าผมขอแก้คำสั่งนี้ออกก่อนคำสั่งนี้คือโหมดตีลังกา เรากดหนึ่งครั้งดันซ้ายดันขวาก็จะตีลังกานะครับ ส่วนคำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งของ headrest นะครับ ในกรณีที่เราบินไปแล้ว เราไม่รู้ว่าอันไหนหน้าหรือหลังนะครับ แนะนำนะครับ ให้เราดัน stick ลงมาอย่างนี้ ดันลงมาอย่างเงี้ยโดรนจะบินเข้ากลับมาหาเรานะครับ ปล่อยแล้วก็หยุดนะครับ เป็นคำสั่ง headrest นะครับ จะมีทิศทางแค่เดินหน้าถอยหลัง ซ้ายขวา เขาจะไม่มองอันไหนหน้าไหนหลังนะครับ สมมติว่าโดรนบินขึ้นไปแล้วอยู่ข้างๆลักษณะข้างๆอย่างนี้ผลักเดินหน้ามันก็ไปข้างหน้า ถอยหลังก็ถอยหลังมานะครับ เขาจะไม่มองมองหน้ามองหลังนะครับ จะจะไม่สนใจนะครับ จะดูแต่ทิศทางเดินหน้ากับถอยหลังเท่านั้นเอง นะครับ คำสั่งนี้ที่เป็นลูกศรนะครับคำสั่งนี้คือการ calibrate ค่ามันนะครับ ในกรณีที่เราบินไปแล้วรู้สึกว่าโดรนเรามีการไหลซ้ายไหลขวารู้สึกไม่นิ่ง แนะนำให้กดปุ่มนี้ calibrate หนึ่งทีนะครับ วางไว้กับพื้น วางโดรนไว้กับพื้นแล้วก็กด calibrate นะครับ ส่วนตัวนี้ เนี่ยเป็นคำสั่ง gyro นะครับทำงานอย่างนี้ ดู stick ฝั่งขวานะครับเห็นไหม ซ้ายขวาเขาก็จะโยกนะครับ เนี่ยเขาก็จะโยกทิศทางซ้ายเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้นะครับ โอเค มาดูอีกตัวตัวนี้ อันนี้คือคำสั่งของ one key return นะครับ กดปุ๊บก็จะบินกลับนะครับ อ่า auto take นะครับ ปุ่มนี้ auto take off auto landing นะครับ กดขึ้นกดลงนะครับ แล้วก็คำสั่งนี้เปอร์เซ็นต์ความไวนะครับ การตอบสนอง ในกรณีที่เราบิน outdoor ข้างนอกนะครับ ให้เราปรับนี่เลย ลมแรงๆก็ร้อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมลองบินแล้วลองลองปรับดูนะครับ ส่วนคำสั่งนี้นะครับ ผมผ่านมาก่อนสุดท้าย เป็นคำสั่งซูมสังเกตนะครับ เห็นไหมมันจะซูมได้ นะครับเรื่องนี้ซูมได้ แล้วก็คำสั่งนี้ นะครับ จะเป็นการเลือกเพลงเขาจะมีเพลงหลักให้เราไปอยู่ประมาณห้าหกเพลงนะครับ อ่ะผมลองเพลงนี้ อ่า ถ้าผม confirm ใช่ผมกดภาษาจีนเนี่ยผมอ่านไม่ออกหรอกว่าอะไรผมกดเลย นะครับ จากนั้น มันจะขึ้นลูกศรตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นรูปเพลงให้เรากดบันทึกวิดีโอ นะครับ อ่ะผมลองนะครับ ผมลองยก ขึ้นไปนะครับ อ่ะโอเค พอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงจอดก่อนตึ๊กอ่าละ จอดแล้ว กดไปที่อัลบั้ม รูปสุดท้ายนะฮะมันจะมีเพลงที่ผม เห็นไหม อ๋ออันนี้อันหนึ่ง นะครับ เอ๊ะไฟล์มันอยู่ไหนนะ อันนี้หรือเปล่า นี่ไง อย่างที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ เขาก็จะมีเพลงมีอะไรใส่ให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ลูกเล่นเขา คือ ไม่ต้องมาใส่เพลงตอนหลังนะครับ บินไปก็ถ่ายได้เลยนะครับ ความยาวก็แล้วแต่เพลงเพลงเพลงที่เราเลือกนะครับ จะมีหมดอยู่ประมาณ ห้าหก เพลงอย่างที่ผมบอกนะครับ อ่ะ กดออกไปก่อน อันนี้คือคำสั่งต่างๆของโดรนรุ่นนี้ ส่วนปุ่มนี้ผมก็คือ sub trim นะครับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาปกติเราไม่ได้ใช้ แล้วก็ stop engine เวลาบินอยู่แล้วรู้สึกว่า เอ้ย เอาไม่อยู่กดเปิ๊กดับเครื่อง นะครับ ลงลงเลยดับเครื่องดับลงกลางอากาศเลยนะครับ กันชนกันกันเหียเสียหายหรือกันหลุดนะครับ โอเค นี่คือคำสั่งต่างๆของ โดรนรุ่นนี้นะครับ อ่ะ ตัวหนึ่งก็คือเรื่องของภาษานะครับ นี่จะมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็ลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับแต่เข้าใจง่ายขึ้น อันนี้คือคำสั่งย่อยของเขานะครับ จะมีบอกว่าปุ่มต่างๆใช้งานยังไงอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทดสอบบินกัน โอเค อันนี้ทดสอบในฟังก์ชันที่เป็นตัว music video เขานะครับ มันจะมีคำสั่งที่ใส่เพลงเข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเพลงสักเพลงหนึ่ง นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ขอดูเพลงก่อน เอาเพลงเนี้ย ตื่นเต้นดี นะครับ อ่ะโอเคทำการบันทึกภาพ สาม สอง ไป